คู่เอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคโมเนเซ่นะครับ เจ้าบ้านเอซีมิลานวันนี้จะขาด 4 ตัวครับฟิกาโยโตมารีลงไม่ได้นะครับโทมัสโซโปเบกาลงไม่ได้สลาตันอิบราฮิโมวิชก็ลงไม่ได้แล้วก็จะมีอเลสซานโดโฟเรนซี่ครับวันนี้ลงไม่ได้ ส่วนตำแหน่งอื่นไมเมยองผู้รักษาประตูพร้อมเซนเตอร์แบ็กคารูลูกับมาลิกทิวครับผมพร้อมเตโอเฮอร์นันเดสแบ็กซ้ายพร้อมดาวายคาราเบียแบ็กขวาก็พร้อมครับผมกองกลางอย่างครูนิกกับอิสมาเอลเบนาเซอร์ก็พร้อมครับกลางรุกอย่างชาเลสเดคาเตเล่ก็พร้อม ส่วนปีกขวาปีกซ้ายราฟาเอลเลอากับอเล็กซิสซูลาเมเกอร์พร้อมแล้วก็กองหน้าอย่างโอลิเวียชิลูนะครับวันนี้ก็พร้อมนะครับผมทางฝั่งทีมเยือนเคโมเนเซ่นะครับวันนี้จะขาด2คนก็จะมีแฟรงค์ทัสดอส1คนแล้วก็เจียคาโมโคเลียต้าครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ไม่พร้อมลงสนามนอกนั้นพร้อมหมดครับผู้รักษาประตูมาโก้คาเนสกี้นะครับพร้อมโจฮันวัตเกสเซนเตอร์แบ็กพร้อมอเล็กเฟอร์รารี่กับลูก้าโลโชวิลี่เซนเตอร์แบ็กอีก2คนก็พร้อมนะครับส่วนวิงแบ็กอย่างเอมานูเอลวาเลรี่พร้อมแล้วก็เลียนโดเซนิโคล่าก็พร้อมนะครับ กองกลางก็จะมีคริสเตียนบูเนโตพร้อมแล้วก็ซูโตเมเต้พร้อมแล้วก็มิเคลคาสตาเนตินะครับก็พร้อมกองหน้าก็จะมี เดเซอร์กับดาวิดโอเคเก้นะครับก็พร้อมครับชื่อยากอ่านยากมากจริง <laughs> ตารางคะแนนตอนนี้เอซีมิลานอยู่อันดับ5นะครับผมมี57แต้มมีเท่าอันดับ4อินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่ามันก็ต้องไปลุ้นนะว่า จะยังไงนะครับยังขับเคี่ยวกันมันสำหรับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของบอลอิตาลี ส่วน เคโมเนเซ่ทีมเยือนเนี่ยตอนนี้จมอยู่อันดับที่19ของตารางมี20แต้มห่างจากอันดับ18อย่างเวโรนาถึง7แต้มนะครับผมว่ายากแล้วสำหรับเคโมเนเซ่นะ Head to Head ที่เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเอซีมิลานบุกไปเสมอเคโมเนเซ่อยู่บ้าน0-0 เอซีมิลาน5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครแต่จะหนักไปทางเสมอนะครับเสมอ3ชนะ2เกมล่าสุดเป็นการเสมอโรม่านะครับ1-1ครับ ส่วนเคโมเนเซ่5เกมหลังสุดฟอร์มเริ่มกลับมาเป็นการชนะ2เสมอ2แพ้แค่เกมเดียวครับคือการแพ้อูเดเนเซ่3-0เกมล่าสุดคือการเสมอเวโรนา1-1นะครับสกอร์ในวันนี้ผมคิดว่านะเอซีมิลานน่าจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าเคโมเนเซ่เกือบจะตกชั้น 100% แล้วส่วนเอซีมิลานเนี่ยลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแรงจูงใจมันก็ต่างกันผมว่าเอซีมิลานเนี่ยสามารถเอาชนะได้เอาเอซีมิลานชนะ 2-0 แล้วกันนะครับ